สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AppDee บอกต่อนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้ faceapp นะคะ ก็คือแอปที่ทำให้หน้าเด็กนั่นเอง ที่ฮิตๆกันใน TikTok ตอนนี้นะคะ เข้าไปที่แอป faceapp ได้เลย แล้วเราก็เลือกรูปภาพนะคะ นี่ค่ะ พอเราเลือกรูปเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมาที่หน้านี้นะ ให้เรากดไปที่ Fun FUN ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนหาคำว่าอายุน้อยนะ อันนี้อายุน้อย แล้วเราก็กดรอมันประมวลผลแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ถ้าใครอยากลองเล่นก็ลองโหลดแอป faceapp มาลองเล่นดูได้นะคะ ง่ายมากๆเลย เวลาเราจะเซฟใช่ไหม เราก็กดที่บันทึกตรงมุมขวาเลยนะคะ ลองไปเล่นกันดูนะ วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ